โอเคครับผมก็กลับสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกตัว DLL นะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถใช้ได้ทั้งไม้ทั้งมีดเลยเนาะเป็นสายอาวุธก็ตัวนี้นะครับแจกฟรีไว้ใน Discord เนาะสำหรับใครที่อยากใช้งานก็มาโหลดใช้ได้นะครับใน Discord ตัวนี้ไม่มีไวรัสเนาะสามารถใช้งานได้ฟรีๆเลยโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปดูการสอนใช้กันเลยดีกว่าโอเคครับก็ทุกคนจะได้ไฟล์ประมาณนี้ไปเนาะสองไฟล์ถ้าทุกคนโหลดใน Discord ของผมโอเคก็วิธีใช้งานนะครับก็ให้เราโหลดไฟล์มาก่อน แล้วก็มาเปิดตัว Extreme Inject ตัวนี้กด Run Admin นะครับก็กดไปเลย แล้วก็เรากด select ตรงนี้นะโอเค แล้วให้เรากด process list ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างหน่อยมาหาตัว FiveM เนาะก็ตัว FiveM นะครับจะต้องเป็นตัวนี้เนาะ FiveM ขีดล่างแล้วก็ GTA process แบบนี้เลย ถ้าทุกคนใช้ในบิวอื่นนะครับ ก็เลือกเลขบิวของตัวเองแล้วก็กดไปได้เลยเนาะโอเค กดแล้วก็กด select นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะก็ให้เรากดเพิ่ม DLL โอเคครับ ก็ DLL ของผมนะก็จะเป็นตัวนี้เนาะก็กด open ได้เลย โอเค ก็แค่นี้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากด inject นะครับ ก็กดตรงนี้เลย กดโอเค โอเค ขึ้นหน้าถึงหน้านี้แล้วครับ แล้วก็รอเนาะ รอให้มันสแกนค่านะครับ ก็ไม่นานมาก ประมาณ 10-20 วิโอเคครับผม ถ้าขึ้น on Steam running successfully แบบนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรากดโอเคไปได้เลย โอเค ก็ขึ้นหน้าต่างประมาณนี้ก็คือโปรแกรมของเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถไปเล่นได้เลยนะครับ โอเคครับพับจอมาเล่นได้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับผมเมื่อกี้เซิร์ฟรีไปก่อนนะ ผมเลยเข้ามา Unreal แทน ก็ตัวโปรแกรมก็จะได้ประมาณในคลิปเลยนะครับ การเล่นหรือว่าค่าเนาะก็จะมีค่าประมาณรีตัวไวแล้วก็ไม้คีแล้วก็พวกมีดก็จะมีรีตัวไวมีดแทงไวเซอีโมแล้วก็ งั้นขึ้นทุกมุมนะครับประมาณนี้เลย ก็สามารถไปเล่นดูกันได้เนาะแจกฟรีให้ใช้กันใน Discord ก็สามารถเข้า Discord มารับได้เลยนะครับในห้องนี้เลยเนาะก็จะแจกเนี่ยไว้ในห้อง DLL rank 1 Weapon เนาะก็สามารถเข้ามารับได้ในห้องนี้เลย ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาทำเต็มระบบแล้วกลับมาทำจริงจังแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากติดตามผลงานก็ติดตามได้ที่ Discord แล้วก็ Website แล้วก็ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วย ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครับ